บานเต็มไปหมดเลยนะคะพอดีมีเอ่อบานเต็มไปหมดเลยนะคะพอดีมีเออดูน้ํานะคะน้าบนคันคันเทนาเด้อเนี่ยเด้อขนาดคันเทนาห้าเด้อนี่ยเด้อหลานสาวก็มาลุ้นว่าจะได้ปลาไหมเอาไป ทำปลาลานะคะตังมาใส่ดังลืมดังนี่ได้เยปลาได้ยอที่หาตัวแล้วบรรยากาศวันนี้ตอนนิดถนนนะคะ ถนนที่ยายเนตรย,ยืนอยู่นี่ก็เป็นถนนที่เมื่อวานเต็มไปหมดน้ํานเต็มไปหมดเลยนะคะวันนี้ก็รู้สึกว่าแห้งลงหลักมีตัวปวนห<อ>ลานสาวตัวปวนอยู่อสองตัวนะคะพี่เลมุงสังกะสีนี่คือนาของยายเนตรนะคะถ่ายให้ชมดูนะคะ อะไรมากนี่แหละมุงสังกัสีนี่คือนาของยายเนตรนะคะถ่ายให้ชมดูนะคะเย็นนะคะฝนไม่ตกเลยค่ะเพื่อนๆนะคะฝนไม่ตกค่ะ ยายเนีพามาชมบรรยากาศนะคะน้ำเยอะมากเลยนะคะนี่แหละมุงสังกะสีนี่คือนาของยายเนตรนะคะถ่ายให้ชมดูนะคะควานเต็มไปหมดเลยนะคะพอดีมีบงมังลัสไดดังรืมดัง <laughs> นี่ได้ยปา,ายอดสีหาตัวแล้ว ได้เสียหาโตแล้ว <c oughs> ได้เสียหาโตแล้วจ้าฟาวเอาไปใส่ดูน้ำนะคะน้ำบนคันคันเทนาเด้อหนเด้อขนาดคันเทนาเด้อหนิเด้อล้านมีตัวป่วนร้านสาวตัวป่วนอยู่สองตัวนะคะ วานเต็มไปหมดเลยนะคะพอดีมีบอ่อบรรยากาศวันนี้ตอนบ้านข้างเคียงนะคะผนังขาดนะคะผนังกั้นน้ำขาดนะคะก็เลยทำให้น้ำรดลงไปนะคะแต่ก็ยังไม่ได้เห็นข้าวเลยนะคะตอนนี้นี่แหละมุงสังกะสีนี่คือนาของยายเนตรนะคะถ่ายให้ชมดูนะคะ สาวก็มาลุ้นว่าจะได้ปลาไหมเอาไปทำปลาล้านะคะกินนะคะฝนไม่ตกเ้ยค่ะเพื่อนๆนะคะฝนไม่ตกค่ะยวนารารีพามาชมบรรยากาศนะคะน้ำเยอะมากเลยนะคะตอกม่ <c oughs> <c oughs> เอาตาคือกลับมา เรื่มดักมีตัวป่วนหลานสาวตัวป่วนอยู่สองตัวนะคะเได้ดสิ้เาวส้หตแล้ว <c oughs> ได้เสี้หาหตแล้วจ้าเฝ้าเอาไปใส่นี่ก็ลุ้นให้น้ำแห้งไว้วนะคะข้าวจะได้ ไม่เป็นอะไรนะคะเพื่อนๆน,นะคะขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะป้านข้างเคียงนะคะพนังขาดนะคะพนังกั้นน้ำขาดนะคะก็เลยทำให้น้ำลดลงไปนะคะแต่ก็ยังไม่ได้เห็นข้าวเลยนะคะตอนนี้เย็นนะคะฝนไม่ตกเลยอา่าเพื่อนๆน,นะคะฝนไม่ตกค่ะยวนนี้พามาชมบรรยากาศนะคะน้ำเยอะมากเลยนะคะ มีตัวป่วนล้านสาวตัวป่วนอยู่สองตัวนะคะสาวก็มาลุ้นว่าจะได้ปลาไหมเอาไปทำปลาล้านะคะปานเต็มไปหมดเลยนะคะพอดีมีบรรยากาศวันนี้ตอนถนนเข้าวไปหน้าเนาะค่ะตอนนี้ ปลาไปทำปลาระดางซื้อมาใหม่ก็ยังไม่ได้ใส่เลยนะคะอันนี้คือวานเต็มไปหมดเลยนะคะพอดีมีเบรรยากาศวันนี้ตอนปลาไปทำปลาระดางซื้อมาใหม่ก็ยังไม่ได้ใส่เลยนะคะ อันนี้คือปลาไปทำปลาดางซื้อมาใหม่ก็ยังไม่ได้ใส่เลยนะคะอันนี้คือสาวก็มาลุ้นว่าจะได้ปลาไหมเอาไปทำปลา้นะคะได้ปเสียหาโตแล้ว <c oughs> ได้เสียหาโตแล้ว, <c oughs> ว,ลวจ้าเฝ้าเอาไปใส่ น,นี่ถนนนะคะถนนที่ยายเนีรย,ยืนอยู่นี่ก็เป็นถนนที่เมื่อวานเต็มไปหมดน้ําเต็มไปหมดเลยนะคะวันนี้ก็รู้สึกว่าแห้งลงหลอดูน้ํานะคะน้ำบนคันเทนาเด้อหนิเด้อขนาดคันเทนาห้าเด้อหนิเด้อ <c oughs> ลานศิดาจ้าก่อนลูกจาก้า,าบ,านนบา่เป็นยังบททิ่ยันต้นบกศิดาเป็นบอ ส um <S ida? S 1> ja ja. ิดาจ้าก่อนลูกจ้าบ่เป็นอยังบ่ทิดยันต้นบักซิดาเป็นบ่บ่ค่ะเพราะไม่ได้สิดาสิดาจ้าก่อนลูกจ้าบ่เป็นอยังบ่ทิดยันต้นบักซิดาเป็นบ่บ่ค่ะเพราะไม่ได้สิดางัาใส่ด่างลืมด่างนี่ ย้อตทีหาตัวแล้วที่หละมุงสังกสีนี่คือนาของยายเนตนะคะถ่ายให้ชมดูนะคะเออบนถนนที่เข้าไปในเทนะียงหน้าน่อยค่อยนั่งเลยค่ะนี่เป็นถนนนะคะนะคะเป็นถนนได้นี่ค่ะมองถนนนะคะถนนสูงเตื่บ้านข้างเคียงนะคะพนังขาดนะคะพนังกั้นน้ําขาดนะคะก็เลยทําให้น้ําลดลงไป แต่ก็ยังไม่ได้เห็นข้าวเลยนะคะตอนนี้เย็นนะคะฝนไม่ตกเลยค่ะเพื่อนๆนะคะฝนไม่ตกค่ะเดี๋ยวนี่พามาชมบรรยากาศนะคะน้าเยอะมากเลยนะคะบรรยากาศวันนี้ตอนมีตัวป่วนล้านสาวตัวป่วนอยู่สองตัวนะคะพี่หละ มุงสังกสีนี่คือนาของยายเนตรนะคะถ่ายให้ชมดูนะคะมีตัวป่วนหลานสาวตัวป่วนอยู่2ตัวนะคะดูนะคะได้เสียหาโตแล้ว ได้เสียหาตัวแล้วจ้าเอาเฝ้าเอาไปใส่นิดได้เสียหาตัวแล้ว <c oughs> ได้เสียหาตัวแล้วจ้าเอาเฝ้าเอาไปใส่นี่ซิดาจ้าก่อนลูจกลจาก้จาบ่เป็นยังบ่ทิดยนันต้นบักซิดาเป็นบอบอค่ะเพรไม่ได้ซีดาปลาไปทำปลาะ ดางซื้อมาใหม่ก็ยังไม่ได้ใส่เลยนะคะอันนี้คือนี่ถนนนะคะถนนที่ยายเนียดยืนอยู่นี่ก็เป็นถนนที่เมื่อวานเต็มไปหมดน้ำเต็มไปหมดเลยนะคะวันนี้ก็รู้สึกว่าแห้งลงหลักบรรยากาศวันนี้ตอนปลาไปทำปลาราดางซื้อมาใหม่ก็ยังไม่ได้ใส่เลยนะคะ อันนี้คือดูน้ำนะคะน้ำบนคันคันเทนาเด้อนหนิเด้อนขนาดคันเท้นาเด้อนหน่เด้อ <c oughs> หลานนี่แหละมุงสังกะสีนี่คือนาของยายเนตรนะคะถ่ายให้ชมดูนะคะล <c oughs> ายเติบนะคะแห้งลงลายเกือบเติบแต่ยังไม่ได้เห็นข้าวเลยนะคะเพื่อนๆน,นะคะยังไม่เห็นข้าวเลย ที่ถนนยืนอยู่นี่เมื่อวะดดูน้ำนะคะน้ำบนคันคันเทนาเด้อหน่อยเด้อขนาดคันเทนาเด้อหน่อยเด้อ